อ่ะโอเคมีขาดราม่าสนั่นเลยค่ะ หลากหลายเรื่องราวเลยสำหรับการเป็นเจ้าภาพสงขลาครั้งนี้
<laughs> ค่ะ
อยากจะเคลียร์ตัวเองไงบ้างคะ
โอเค เมื่อกี้ค่ะ ไปรับคุณณวัฒน์ค่ะ คุณณวัฒน์
อ่า
พอขึ้นรถปุ๊บนั่งปุ๊บคุณณวัฒน์พูดเลยบอกว่า
อ่า
ไม่ต้องเครียดนะดราม่ามันเป็นของหวานของพวกเราอยู่แล้ว
อ่า เออ
<laughs> ก็เลยโอเคก็ถามว่าเครียดไหมก็ไม่เครียดเลยค่ะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร
อืม
แล้วก็รู้ว่าตัวเองมีเจตนายังไงก็ไม่ได้เครียดค่ะ
อืมกับดรา
ก็เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
กับดราม่าแรกเลยที่มีได้มีการออกมาไลฟ์แล้วมีการวิเคราะห์ถึงนางงามแฟนนางงามบางคนว่าเหมือนแบบเหมือนมีเฉพาะเออไม่เหมาะสมที่จะออกมาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆมันเป็นก็ยังถึงตอนนี้มันก็ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นความคิดเฉพาะบุคคลนะคะสำหรับตัวเองก็คือเจตนาของตัวเองก็คือ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าทุกคนจะสังเกตนะคะก็คือแต่ละวัน น้องก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ละวันก็คือน้องก็จะไม่ใช่คนเดิมอันนี้ก็คือสำหรับตัวเองนะคะก็คืออยากที่จะให้น้องได้แสง
อ่า อืม อ่า
อย่างแบบ เขาเรียกอะไรนะคะกัน
อ่า
แล้วก็สำหรับตัวเองเองค่ะถามว่าทำไมถึงออกมาพูดแบบนั้นนะคะทำไมถึงออกมารีวิวค่ะเพราะว่า ในวันแรกค่ะที่น้องมาถึงกันที่สนามบินค่ะในวันแรกวันที่9มีนาคมนะคะ
อืม
ก็ วันนั้นเนี่ยตัวเองคือไปต้อนรับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบยืนอยู่หน้าสุดแต่ไม่มีใครรู้จักเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
แอบคิดในใจว่า ก็มันก็ยังเหมือนเดิมมันก็ยังเป็นดราม่าเหมือนเดิมก็คือว่าแอบคิดในใจว่าเอ๊ะแล้วแบบทำไมถึงแบบ
เออ
มาอยู่สงขลาแล้วทำไมถึงแบบไม่รู้จักเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเริ่มเป็นครั้งแรกไม่ได้น้อยใจค่ะไม่ได้น้อยใจเพียงแต่รู้สึกว่า
อา อืม
ถ้าเป็นเราค่ะเราจะทำการบ้าน
อา
ถ้าเป็นเราเราจะทำการบ้านว่า PD Host City คือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนที่บอกก็คือมันต้องแบบ มันต้องเป็นสิ่งที่แบบมันต้องรู้สึกได้ว่าเขาต้องมาต้อนรับอยู่แล้วใช่ไหมคะในวันที่มาถึงอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะต้องทำสิ่งแรกก็คือ
อืม
เข้าไปทักทายเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีความรู้สึกว่ามีแบบ
อืม
เยอะอะค่ะที่น้องแบบไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า มันก็อันนี้คือครั้งแรกที่ไลฟ์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือมันก็เลยแบบมีดราม่ามาเรื่อยๆพอเราเริ่มที่จะเคลียร์เรื่องนี้กลายเป็นว่าในคำพูดของเราบางคำอะค่ะมันก็เชื่อมโยงไปยังดราม่าอื่นๆสำหรับคนที่ก็ไม่ได้พอใจอยู่แล้วมันก็เลยบอกว่า
อืม อืม อา
มีดราม่าไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็จะพยายามไลฟ์ให้น้อยที่สุดนะคะเพื่อที่จะลดดราม่าแต่เหมือนเมื่อคืน
อืม อา
มันก็ต้องไลฟ์อีกอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันมีความเข้าใจผิดแบบใหญ่โตมากๆค่ะ
เรื่องการโหวต
ใช่ค่ะ เรื่องการโหวตก็คือมันมีความเข้าใจผิดด้วยความที่เหมือนที่บอกก็คือกอง missgrandthailand สงขลากองอำนวยการนะคะอยู่ที่ล็อบบี้
อืม
ซึ่งมัน open มากๆค่ะ มัน open มากๆแล้วมีน้องแบบ FC ของทุกด้อมเลยอยู่ตรงนั้นตรงล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนเราก็เอ้ยสงขลาจะตกรถแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกน้องในด้อมสงขลาที่อยู่ตรงนั้นบอกว่า
อา
ของสงขลาก็คือเดี๋ยวจะคูณ3ให้
อืม
ในฐานะที่เราเป็น PD
อืม
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะโหวตให้น้องเลยโดยที่น้องแบบไม่ได้พยายามหรือว่าด้อมเองก็ไม่ได้แบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าถ้าด้อมโหวตมาเท่าไหร่เราจะคูณ3ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าดราม่าอีกรอบนึง
อืม อืม
ว่ามันไม่เหมาะสมดราม่าว่าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่า
อืม
ทุกจังหวัดมีคะแนนเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะแบบเป็นนางปาดอะไรอย่างเงี้ย
ทุ่มไปได้
อา
ค่ะเป็นนางปาดแต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะที่มาที่ไปก็คือ ด้อมก็คือเราพูดไปก่อนที่คะแนนมันจะออกมาเพราะคะแนนเราไม่ทราบด้วยซ้ำเรามีแอดมินที่ทำ
อืม อืม
ซึ่งตรงนั้นอะค่ะทุกคนไปดูได้เลยคือทุกคนก็เห็นอะนะคะพี่ปอนอะไรก็คืออยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็แจ้งไปว่าถ้าด้อมโหวตมาเท่าไหร่เราคูณ3ให้ซึ่งที่เราคูณไปก็คือมันก็เป็นคะแนนจริงๆที่เขาทำกันแล้วเราก็คูณ3ตามที่เราพูดแล้วก็รักษาคำพูดอย่างเงี้ยค่ะแต่มันกลายเป็นว่ามีนาก็แบบเด้งมาที่1อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามียืนยันว่าที่เราทุ่มโหวตไปเราไม่รู้ว่าคะแนนมีนะอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะไม่รู้เลยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
มีมันเหมือนแบบว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสเราต้องเหมือนมีการปรับรูปแบบไหมเพราะว่าหลายคนเขามองว่าจริงๆแล้วอะมีน่าสามารถใช้สิทธิ์โควตาการเป็นเจ้าภาพได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมาอยู่ในกลุ่มของการโหวตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้อยากให้น้องมีอภิสิทธิ์ขนาดนั้นค่ะก็อยากให้แบบทุกคนเท่าเทียมถึงแม้ว่าสงขลาจะเป็นเจ้าภาพก็ยังอยากที่จะให้มันเป็นการแข่งขันที่มันแบบเท่าเทียมเสมอเสมอเท่าเทียมกันค่ะ
อา อืมก็เหมือนครั้งนี้เราอาจจะ คิดเขาเรียกว่าเหมือนการคิดรูปแบบที่มันแบบว่าอาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ PD ต้องแบบว่า มีเวลาที่มีจะไลฟ์มีต้องแบบว่าปรึกษา
อา
PD ท่านอื่นก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบว่าเริ่มมีคนแบบว่าทักเข้ามาค่ะ
อาๆ
อย่าง
หลายคนด้วยความเป็นห่วง
มีมองว่าวันนี้เพิ่มจาก3รางวัลเป็น6รางวัลคิดว่าจะมีดราม่าไหมหรือคนจะดีใจมากกว่า
เออจะมีดราม่าอีกไหม
ต้องแสดงความยินดีนะคะกับคนที่เขาได้เพิ่มใช่ไหมคะ
อืม เออ
เออ
จริงๆเอาดีๆมันก็มากกว่า6ด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
เออ เออ เออ
อืมๆ
อันนี้มันก็ยังยากอ่ะ6 อ่ะ
อืม
อืมก็เหมือนมีอยากจะเขาเรียกว่าเหมือนให้
ค่ะ
ให้เพิ่ม
รางวัลกับน้องๆเพิ่มด้วย
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะแต่ละคนก็คือเต็มที่จริงๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แต่ตลอดการเก็บตัวที่สงขลาเราจะออกมาเคาะ3คะแนนที่สูงที่สุดที่เราชอบทุกวันไหมครับหลังจากนี้
ตั้งแต่วันที่9จนถึงเมื่อคืนก็ยังเคาะอยู่
เออ
ก็ยังเคาะอยู่แต่ว่าพูดเสมอว่าอันเนี้ยมันคือความคิดเห็นส่วน
เออ
อืม
บุคคลเพราะใน
อืม
อืม
วันที่ตัดสินจริงๆก็ไม่ใช่มีเราที่เป็นกรรมการคนเดียวมันก็ยังมีกรรมการท่านอื่นที่เขามีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆก็มาเป็นกรรมการร่วมกันค่ะ
อืม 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 เออ
แม้กระทั่งป๊าป๊าเรานะคะ ก็ยังช่วยใช่ไหมคะยังช่วยเลือก <chuckles>
อ่า หลังจากนี้จะมีการทุ่มแล้วก็แบบโหวตให้แบบสงขลาของเราไหมคะ
มีหมดละ
ก็ตามความเหมาะสมนะคะ ก็ถือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ จะทำในฐานะของ PD จังหวัดสงขลาคนหนึ่งค่ะ
เออ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
มีเดี๋ยวภาพนี้